สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับป้อมซ่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้อมซ่าจะมาทำการ ตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้ต้น Fuchsia ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นอะไรเป็นต้นอะไรนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียก Fuchsia เนาะ ก็จริงๆแล้วมันเป็นไม้พุ่มนะคะเพื่อนๆเป็นต้นไม้ไม้พุ่มเป็นไม้ที่ ไม้ฤดูร้อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงฤดูร้อนเราสามารถเอาน้องเขาออกไปข้างนอกได้ แต่ว่าถ้าเกิดหน้าหนาวเราต้องเอาน้องเข้าเข้ามาในบ้านเนาะแต่คราวนี้ป้อมซ่าจะมาแต่งต้นต้น Fuchsia ของของเราเนี่ยให้เป็นเหมือนต้นไม้เนาะ เอาพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าถ้าแต่งก็คล้ายๆเป็นเหมือนจะให้เป็นเหมือนต้นบอนไซนะคะเพื่อนๆ ก็ดอกเขาสวยเราจะเราจะเลี้ยงลำต้นเขาให้เป็นลำต้นเดียว คล้ายๆต้นนี้นะคะเดี๋ยวต้นนี้ออกก่อน เนาะ ก็ ป้อมซ่าได้มาอย่างนี้เนาะ เราปักชำนะเพื่อนๆสมมติป้อมซ่า มีต้นพุ่มเนาะต้นแม่ต้นพุ่มก็ตัด กิ่งกิ่งหนึ่งออกมาอย่างนี้แล้วก็ไอ้ส่วนกิ่งนี้เราชำไว้ เราชำเป็นกิ่งเอาเลือกกิ่งที่ ที่ตรงๆสวยๆเนาะอย่างเงี้ยค่ะ ป้อมซ่าก็มาชำทีนี้ป้อมซ่าจะทำให้เขาเป็นเป็นเหมือนต้นไม้แล้วก็เป็น เป็นพุ่มโตๆข้างบนเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ฤาษีผสม ฤาษีผสมอันนี้นะคะป้อมซ่าก็พยายาม แต่งกิ่งเขาให้เป็นจะทำให้เป็นเหมือนต้นไม้นะคะต้นฤาษีผสมเนาะจริงๆแล้วเขาจะแตกกิ่งออกตามข้างตานะคะเพื่อนๆข้างกิ่งเนี้ยป้อมซ่าก็ ตัดน้องเขาออกเสร็จปุ๊บแล้วก็จะพยายามเลี้ยงตรงนี้ให้ต้นเขาสูงขึ้นแล้วข้างบนจะเป็นทรงพุ่มนะคะ ต้นฤาษีผสมต้นนี้ที่ ที่แถวป้อมซ่าอยู่เนาะ เห็นฝรั่งเขาบอกนะคะว่า ต้นนี้เขาตามหากัน ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว มันชื่อใช้ใช้เอ่อ Coleus China Rose ฝรั่งเขาบอกว่าตอนนี้ร้านค้าเขาไม่ค่อยเอามีเอ่อเอาเข้ามาขายจริงๆแล้วเวลาเขาขายต้นฤาษีผสมนะคะมันบางบางบางคนดูแค่สี ก็อาจจะคิดว่าเป็นต้น China Rose แต่คนที่เขาเล่นจริงๆเขาบอกว่าต้องรู้ลำต้นที่มันเป็น สี่เหลี่ยม คือกิ่งก้านเขามันจะออกสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นคือเขาบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ก้านเขาจะเป็นสีชมพูเลยแต่บางต้นบางคนที่อาจไม่รู้ว่าเออไปซื้อสีคล้ายๆกันมาแต่พอมองลำต้นแล้วมันลำต้นสีขาวอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ China Rose เนาะอันนี้ป้อมซ่าได้มาตอนที่สั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะแล้วแล้วแล้วเจ้าของเจ้าของที่ป้อมซ่าสั่งซื้อเขาแนบเขาตัดมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ก็ห่อมาให้ป้อมซ่าแล้วเราก็มาชำน้ำแล้วเลี้ยงเขาจนจนจนโตนะคะแล้วก็ขาย ปักชำแล้วก็ขายไปได้ตั้งหลายร้อยเลยนะคะเพื่อนๆเราเราแทบจะได้มาฟรีแต่เราไม่รู้ว่าต้นนี้คือคนเขาหากันเนาะ พอป้อมซ่าเอาลงขายเนาะแป๊บเดียว วันแรกที่ป้อมซ่าลงขายประมาณสี่กระถางเล็กๆนะคะ ตัดยอดตรงนี้ชำสี่กระถางเล็กๆคือลงขายแป๊บเดียวคือฝรั่งเอาเอาจนหมดเลยนะคะเขาบอกว่าเขาตามหาตัวนี้มากเวลาไปซื้อหาไม่ค่อยเจอมันจะมีสีคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะบอกว่าลำต้นจะต้องเป็นสีม่วงอย่างนี้ถึงจะเป็น original ของ China Rose แต่ดีที่เราได้มาแบบฟรีโดยที่เราไม่รู้ตัวดีที่เราไม่ทิ้งไปเนาะเราเอาแช่น้ำแล้วก็เลี้ยงเขาไว้ เป็นบังเอิญที่เป็นความบังเอิญที่ ได้มาแล้วฝรั่งเขาต้องการพอดีโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงอันนี้ป้อมซ่าก็พยายามจะเลี้ยงน้องเขาให้เป็นต้นหรือสีผสมนะคะจะทำให้เป็นต้นจะจะจะไม่เลี้ยงเขาแบบว่าให้แตกพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เอานะคะแต่เราจะพยายามรอให้น้องเขาใหญ่เสร็จปุ๊บโตขึ้นแล้วก็ตัดตรงนี้ไปแล้วก็จะได้ลำต้นที่สูงขึ้นแล้วก็เลี้ยงทรงข้างบนให้เป็นทรงพุ่ม อันนี้ป้อมซ่าก็จะต้องเอ่อ น่าจะประมาณทุกสองอาทิตย์เพื่อที่จะไล่ ไล่ยอดเขาแล้วให้เขาได้แตกตาทรงพุ่มที่เยอะทำให้เป็นต้นไม้ที่มันเหมือนแบบว่ามีความแน่น ต้นไม้ที่มีความแน่นของเอ่อของยอดใบอันนี้มันยังถือว่าห่างนะคะแต่ถ้าถ้าเราไล่ทุกสองอาทิตย์เนาะ เอ่อ กิ่งเขายอดตาเขาก็จะออกตามกิ่งไงคะมันจะมันจะเกิดความแน่นขึ้นแน่นของต้นไม้ขึ้นเนาะโอเคอันนี้ป้อมซ่าเดี๋ยวก็ต้องมาทำการเลาะแล้วปักชำไว้เผื่อใครอยากได้ก็ ลงขายถ้าไม่ลงขายแล้วก็ ถ้าถ้าลงขายแล้วไม่มีใครซื้อเราเลี้ยงไว้แล้วทำอย่างเงี้ยมันจะสวยนะคะเพื่อนๆเพราะเอ่อเอ่อ China Rose นี่เวลาโดนแดดนี่สีแบบแจ่มมาก สีเขาสวยมากถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะมีความเด่นของสีเนาะ เข้มแบบม่วงเข้มแต่วันนี้ป้อมซ่าจะมาทำอันนี้ ต้น Fuchsia เลี้ยงไว้ เราเวลาเราตัดเราก็ไปชำไว้ได้นะคะเพื่อนๆก็ตอนหน้า winter เขาจะต้องอยู่ในบ้านแต่พอเดี๋ยวหน้า summer พอเราชำไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเราก็ทำตัดแต่งเป็นกิ่งต้นไม้แล้วก็อาจจะเพิ่มราคาได้เนาะโอเควันนี้ป้อมซ่าจะมา สาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะ ป้อมซ่าจะทำการตัดเลาะข้างล่างลงนะคะเพื่อนๆอ่านี่นะคะ เราจะทำการ ล็อกข้างล่างเออไม่ใช่ล็อก เราจะทำการตัดข้างล่างนี้นะคะเพื่อให้เราเห็นลำต้นได้เด่นชัดเนาะ กว่าจะถึง summer รอบหน้าก็คือ กว่าจะถึง summer รอบหน้าก็หลายเดือนต้นไม้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ ตัดน้องเขาออกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ข้างนอกเริ่มเย็นแล้วป้อมซ่าไม่อยากนั่งข้างนอกแล้วมันเย็น นี่นะคะ ก็ เราก็ตัดออกเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงแล้วเขาก็เขาไม่ตายนะคะเพื่อนเดี๋ยวเขาก็จะเกิดใหม่แตกใหม่ เราอยากได้ลำต้นที่สูงเนาะประมาณนี้ ส่วนข้างบน เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้มาเอ่อ มายึดให้น้องเขาเป็นลำต้นตรงนะคะ ข้างบนป้อมซ่าก็จะตัด ตัดออกเนาะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อาจจะ เดี๋ยวเอาขอข้างล่างออกนิดนึง ถ้าไม่ตัดก็คือแบบลิดใบลิดลิดลิดออกได้เลยนะคะเพื่อน จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเห็นไหมคะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่า ป้อมซ่าก็ทำการลิดใบข้างล่างออกนะคะ เพื่อที่จะโชว์ลำต้นของของน้องต้นไม้ของเรา แต่คราวนี้ก็คืออ่าตอนนี้คือเขายังเห็นเป็นพุ่มไม่เด่นชัดเนาะ แต่พอเราเลี้ยงไปนานๆต้นไม้เขาจะแตกออกตามกิ่งตายอย่างนี้นะคะ แตกเป็นพุ่มเราต้นไม้พวกนี้เราต้องคอยเล็มเพื่อให้เขาได้แตกแตกยอดออกเยอะๆเนาะ มันก็จะกลายเป็นต้นทรงพุ่ม ถ้าเราตัดแล้วต้นไม้มันยังไม่ตรงเนาะ เราก็เอาไม้มา ค้ำเขาไว้แล้วก็ หาเชือกมาผูกเพื่อให้ลำต้นของต้นไม้ตรง มาดูลำต้นนี้นะคะ ลำต้นนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นลำต้นที่ไม่ตรงเนาะ ดอกก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ สังเกตเห็นไหมเอ่ย นี่เนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ อันนี้เขาจะไม่ไม่ใช่ลำต้นตรงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอย่างนี้ป้อมซ่าก็รีดออกเลย เพื่ออยากเพื่ออยากเห็นลำต้นของน้องเขา จะจะเลียนแบบเป็นต้นไม้ที่เป็นลำต้นตรงขึ้นไปแล้วมีกิ่งข้างบนเนาะ อันนี้อาจจะ คือเราต้องเลือกเอาว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้ แต่ว่าถ้าไว้สามกิ่งก็ได้นะคะเพื่อน ลำต้นจะได้แบบนี้แล้วก็ข้างบนเราก็ ตัดออกเพื่อให้เป็นทรงพุ่ม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆป้อมซ่าก็ลิดใบออกนะคะ แต่นี่ป้อมซ่าจะจะทิ้งเขาไว้ทั้งสามกิ่งเพราะลำต้นเขาไม่ตรงเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าเราเอาสองกิ่งนี้ออกนะคะ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ออกก็จะได้ลำต้นนี้ลำต้นเดียว แต่ว่าถ้าเอาไว้สามกิ่งก็น่าจะได้เป็นลำต้นเป็นพุ่มอีก ก็จะเป็นต้นไม้อีกลักษณะหนึ่งถ้าเรามองไปเนาะแล้วคราวนี้ ก็ เดี๋ยวป้อมซ่าจะต้องมาตัดข้างบนนะคะ เนาะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย คือริดใบข้างล่างออก เพื่อให้มองเห็นลำต้น ส่วนข้างบนนะคะก็ เราก็จะตัดออกประมาณนี้ ดอกป้อมซ่าจะเอาออกเพื่อไม่ให้เขามาผลิตดอกแล้ว เพื่อที่จะให้เขา มาผลิตที่ลำต้นแล้วก็แตก แตกยอดใหม่ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันก็จะได้เหมือนต้นไม้นะคะ แต่พอเขาเขาผ่านระยะไปสักสักสักพักหนึ่งลำต้นเขาก็จะเป็นลำต้นที่ใหญ่ขึ้น อันนี้ทรงพุ่มก็จะเป็นทรงพุ่มที่เต็มแล้วดอกเขาก็จะ ห้อยลงมานะคะอันนี้จะเป็นเหมือนดอกเอ่อเป็นเหมือนกระดิ่งเป็นเหมือน อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆดอกเขาก็จะห้อยลงมาถ้าต้นเขา โตเต็มที่นะคะปีหน้าลำต้นเขาก็จะได้เป็นพุ่มที่ใหญ่ขึ้นแต่เราต้องคอยแต่งกิ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้น Fuchsia ของป้อมซ่า นี่ประมาณนี้ ขอโทษนะคะถ้าแสงไม่เพียงพอตอนนี้อ่ามัน แดดมันเริ่มมีน้อยแล้วค่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งป้อมซ่าก็จะมาทำการแต่งเจ้าตัวนี้เหมือนกัน ต้น ฤาษีผสมไชน่าโรสเนาะอันนี้ลำต้นเขาก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนึงเป็นเหมือนต้นไม้แล้วเนาะแต่เราต้องมาคอย แต่งกิ่งเพื่อให้เพื่อให้ทรงพุ่มเขามันแน่นขึ้นให้เป็นเหมือนต้นไม้ที่ใบแน่นๆเนาะโอเคคลิปนี้ป้อมซ่าก็ มาทำการดูแลต้นไม้ของเรานะคะจากที่ กิ่งที่เราตัดออกแทนที่เราจะ ทิ้งไปนะคะเพื่อนเอามาทำแบบนี้แล้วก็เลี้ยงไว้ให้น้องเขาโตอาจจะขายเพิ่มราคาได้เนาะเพราะว่า เวลาเขาขายเขาจะขายเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขาจะปักชำมาอย่างนี้นะกระถางเล็กๆก็ราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเป็นกระถางที่ใหญ่ๆก็เกือบห้าร้อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราเรา เราถ้าบางคนชอบก็ คือตัดตัวนี้แล้วชำไว้ได้เนาะ ประมาณนี้ชำไว้ ชำน้ำหรือชำใส่ชำแล้วอบไว้ให้เขาเกิดรากก็เลี้ยงให้เขาโตเนาะก็คลิปนี้ป้อมซ่าก็มาทำการตัดแต่งกิ่งต้น Fuchsia ของป้อมซ่าให้เป็นทรงต้นไม้เขาเรียก Fuchsia tree tree เป็นแต่งกิ่งให้เป็นต้นไม้เนาะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะมาเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็ป้อมซ่าจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่า น้องเขาจะเป็นพุ่มโตมากขนาดไหนคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ